กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพร
จ้ะเป็นไงค่ะปู่บ่ค่อยสบายบ่ค่ะหรือจังไดอาการ
เออมันเป็นมึนๆเวียนๆหัวมันเป็นอหย่างนี้ล่ะ
เป็นบ่ค่อยโล่งๆ
เลขมันหลาย เลขมันหลายที่เลยบุโพด
<laughs> เลขหลายอย่างที่
เออ
จักแอดมินนั่น โจพารวยทั้งไอ้เฮ็ดจักเล่าจักไทยจักน้อยดิ <laughs> โจพารวยให้ปู่เฮ็ดให้ก็ได้
กำลัง อยู่กับสูตรกับ นี่แหละ ธรรมะก็อยู่ตลอดแล้วธรรมะก็ได้
เนาะ ก็สวดมนต์อยู่ตลอด
เลขมันก็เป็นอีก
จ้ะ
อย่างหนึ่งดอก
ฝึกสมองเนาะค่ะปู่เนาะ
มี
อันนี้โจจะ
พอได้ใส่ พอได้ใส่ค่าโทรศัพท์พอได้นั่นนี่กัน
ไป
ย้อนแนวทางตัวเลขนี่แหละ
เนาะค่ะ แม่นอยู่ดอกค่ะปู่
เออ เออ
อันนั้นลาวพัฒนา ของวันที่ผ่านมางั้นก็ถือว่าหลุดไปเนาะค่ะเนาะ
มันก็มีเข้ามีหลุดมันก็มีความจริงเนาะไปตั๋วกันมันก็บ่ได้
อ๋อ 1056 แม่นจ้ะ
อืม
หลุดก็บอกว่าหลุดมาก็เข้าก็คือว่าเข้าเนาะเราก็เสนอตามความเป็นจริง
แหม ความจริงมันเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องที่ไม่ยากหรอกความจริงอะนะ
ลาวพัฒ บ่แม่นว่าบ่เข้าก็พยายามเบียดบังให้มันเข้า <laughs> แล้วก็โอ้ยแอด่มินโจก็ได้
บ อืม
มันมาก็เอ้าก็บ่ว่ากันเนาะค่ะปู่เป็นแนวทางเนาะค่ะฝาก FC แฟนช่องก็อยากให้เข้าทุกงวดนั่นล่ะ บางครั้งมันก็บ่มาก็จักสิว่าจั่งใดแม่นบ่ค่ะปู่คันมาก็ดีใจนำเนาะ
อืม
ก็ใครสนใจเข้าไลน์กลุ่มนะคะแนวทางฮานอยแนวทางลาวก็มีให้เนาะค่ะ เข้ามั่งหลุดมั่งก็อย่าว่ากันเด้อ FC เด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้เนาะ
อันที่จริงเฮาก็บ่สามารถล่วงรู้ได้ดอกว่าที่เล่นนำเฮาซุงวดน่ะซุคนหั้นน่ะได้ฟังอยู่น่ะ
จ้ะ จ้ะ
อืม
เป็นจั่งใดติ
แต่ว่าก็เข้ามาติดตามเบิ่งเก็บสถิติไปนั่นล่ะเอาไปเทียบเคียงของเจ้าของ
จ้ะ ถูกใจก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เด้อค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้เนาะ ขอคนละ1ไลค์1แชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะใครกดไลค์กดแชร์ให้ก็ให้มีโชคมีลาภมีมานี่มื้อแลงข้ามโขงมื้อแลงนี่ก็ เต็มความสามารถอีกแล้วแม่นบ่ค่ะปู่
ก็ว่าไปตามสูตรนั่นแหละเอาตามสูตรนะ
จ้ะ ก็คือวันนี้วันจันทร์เนาะค่ะ ตรงกับวันจันทร์ โอ้ปู่ก็บ่สบายพร้อมแล้วก็ความดันขึ้นว่าซั่นคิดเลขหลายบ่เนาะ คิด
ก็นิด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 มีอยู่นิดนิด
ไหนเทิง <laughs> โจ พารวยก็สิเฮ็ดบาปกับปู่ <laughs> คักเติบอยู่ดอกให้
บ่ได้เกี่ยวกัน บ่ได้เกี่ยวกับเรื่องปัญหาสุขภาพมันไม่ได้เกี่ยวกับการทำงาน
บ่ค่ะปู่จ้ะ
สุขภาพมันว่ากันไม่ได้มันเป็นของทุกคน
เนาะ แต่ผู้ใดก็เจ็บป่วยกันเบิดแม่นบ่ค่ะปู่เนาะ
เอ้ยเดี๋ยวนี้
ผู้เพิ่นมีเงินหลายๆเพิ่นก็ยังสิว่าไปแล้วก็ได้เนาะค่ะปู่เนาะผู้มีเงินหลายๆเพิ่นก็บ่ได้อยู่ค้ำฟ้าเดะแม่นบ่ค่ะปู่
เออมันเป็นสัจธรรม
นั่นแหละ แต่ว่าตอนอยู่นี่ก็เอ้าก็ไปซะก่อนเนาะตาม วิถีทาง ในเมื่ออยู่ในโลกใบนี้แล้วก็ได้ เอาครับเอาค่ะปู่บัดนี้วิ่งรูดตัวใดค่ะปู่
วิ่งรูดเลข6
วิ่งรูด6เม็ดเดียวบนล่างบ่จ้ะ
เม็ดเดียว
ไปบนไปล่างเลยแม่นบ่ค่ะปู่
แม่นเป็นทุกอย่าง
จ้ะเอามานี่3ตัวจ้ะปู่
516
516ค่ะ
263
263จ้ะ
สองตัวบัดนี้1 61
61ค่ะ
62
62ค่ะ
63
63ค่ะ
64
64ค่ะ
68
68ค่ะ
ครบหมดแล้ว
3ตัวมาตัวค่ะปู่
261
3ตัว มาตัว261บ่ค่ะ
แม่น
261เนาะค่ะ มาแล้วครบสมบูรณ์แบบ มัน วิ่งรูดไปที่ 6
ตัวเลขทุกงวดตัวเลขทุกงวดปู่สิจับคู่บ่หนีไกลจาก3ตัวมาตัวของปู่ดอก
ค่ะ
แล้วก็ วิ่งรูดเม็ดเดียวที่เคยมาตลอดก็ปู่ก็เอามาจาก3ตัวมาตัวนี้ละ เป็นได้ว่าเป็นเรียกมาผิดเรียกมาถูกเท่านั้นละเอา
ค่ะปู่ ปู่ 3ตัวนี้เน้นตัวใดค่ะ516
ตามตำแหน่งที่เคยเลือกมานี่นะ
263
263
เน้นที่263เนาะค่ะแล้วก็2ตัวค่ะปู่
63กับ61
เน้นที่61กับ63เนาะจ้ะ
แม่น
นี่คือตัวเน้นนะ อ้าวมันเอาปู่เว้าให้ FC ฟังแน่เลขสุดนี้ จังใดแน่
เลขชุดนี้มันก็ เป็นเลขชุดสูตรคำนวณของที่เคยได้เฮ็ดมานั่นล่ะแต่เลขวิ่งเลขรูดเม็ดเดียวนี่ดึงมาจาก สามตัวมาตัว หลังจากที่สามตัวมาตัวว่าหันมันหลุดไปถ้าหากมันหลุดมันจะหลุดไปหมดทั้งสามตัว และเมื่อเลขสามตัวมาตัวมันหลุดไปก็จับคู่ก็ไม่เข้าเหมือนงวดที่ผ่านมาแต่ว่างวดนี้ สามตัวมาตัวมันหลุดไปครั้งหนึ่งแล้วทีนี้มันจะเดินตามสถิติของมันถ้ามันหลุดบางที่10งวดหลุดก็มี15งวดหลุด3งวดหลุดก็มีบ่รู้ว่ามันจะหลุดงวดใด แต่ว่าคันมันหลุดแล้วมันจะเดินสามตัวมาตัวนี้ ปู่ก็เลย เลือกตำแหน่ง ที่ปู่เคย ใส่มาแล้วก็ได้ผลมา ที่ว่า เคยสร้างตำนานให้เจ้าของ4งวดรวดเลยก็ ดึงมาจากสามตัวมาตัวนี่ล่ะ หวังว่าคงจะเลือกมาบ่ผิดตำแหน่งนี้ดึงเอาเลข6ออกมาเป็นเลขรูดเม็ดเดียว บางที่ระวังเด้อระมัดระวัง ระมัดระวังสามตัวมาตัวนี่อาจจะมาด้วยกันก็ เป็นได้ เพราะว่ามันเคยมานำกันอยู่เด้สามตัวมาตัวจับคู่กันมาเด้ มาสองตัวน่ะ เข้าสองตัวน่ะนะ
จ้ะ
เพราะฉะนั้นที่สังเกตเบิ่งว่ามัน261เนี่ยปู่ที่มี61 62นี่มันบ่
จ้ะ
นั่นแหละ มาจากนี่ เอาถ้ารอลุ้นกันมื้อแลง ที่เข้าหรือสิหลุดก็ว่ากันไปตามความจริงความจริงเป็นสิ่งบ่ตาย
บ่
แม่นบ่บอกไผก็ฮู้จักได้ใจของเจ้าของคือเก่านั่นล่ะเนาะแม่นบ่
<laughs> แม่นอยู่ค่ะปู่บางคนเพิ่นก็รอเลขสามตัวปู่ที่ว่าเพิ่นเอาไปจับใส่ยัง5กับ6เนาะ
เอา
แล้วก็2กับ3จังซี่แหมค่ะ
มันก็ดุลพินิจของไผของมันความฉลาดกับความบ่ฉลาดมันต่างกันคนเฮาแต่ว่าก็ มีดีในโตบ่ซุคนนั่นล่ะ เก็บเอาประโยชน์นะสิ่งที่บ่เป็นประโยชน์ก็อย่าเก็บไว้คือเฮาไปสอนวิ่งนี่ล่ะ จับดีไว้หั่นล่ะ สะสมไปเรื่อยๆมันก็ได้ขึ้นมาดอก ขอทุกคนโชคดีเด้อ
ค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณปู่หลายๆค่ะ
เจริญพ ร
สาธุจ้ากราบขอบพระคุณเนาะค่ะกราบขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณปู่หลายๆที่ให้แนวทางฝาก FC แฟนช่องของโจพารวยค่ะปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ ค่ะ ก็แนวทางของปู่ชุ่มเงียบเนาะค่ะก็มีทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็เพื่อนบ้านคำคงเป็นลาวเนาะก่อนที่แต่ว่ารัฐบาลไทยแอดก็ได้ลงคลิปให้ไปแล้วเมื่อวานนี้ เพราะว่าเมื่อวานนี้ตรงกับวันอาทิตย์เนาะปู่ว่าเอารัฐบาลไทยไปก่อนว่าซั่นลาวพรุ่งนี้ค่อยเอาซั่นแต่ว่าก็มาสายแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะแนวทางเพื่อนบ้าน ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเอาไปพิจารณาดูเนาะประกอบกับ แนวทางตัวเลขของตัวเองคันว่าชอบเนาะ มีเลขที่ปู่ให้มานี่แล้วก็เลขที่ตัวเองชื่นชอบอยู่แล้วก็ เอาไว้เนาะค่ะหยิบไว้เนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อยู่ตลอดเนาะค่ะใครเข้ามารับชมแล้ว แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานเด้อผู้ใดก็ได้ ให้เฮงๆปังๆ ไม่ว่าจะไปแนวทางรัฐบาลไทยก็ให้ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1เนาะค่ะ ไปเพื่อนบ้านข้ามโขงไปลาวก็ขอให้เป็งให้ปังเนาะ ให้เฮงให้ปังให้หมานให้รวยสุผู้สุคนเนาะค่ะ แล้วก็พูดดีคิดดีทำดีผู้ใดพูดดีคิดดีทำดีก็ขอให้ยิ่งรวยขึ้นรวยขึ้นเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเนาะค่ะเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ